สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตาศรีภูมิพักนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าน้องเปิ้ลนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ น้องเปิ้ลจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับวัดวัดหนึ่งของอำเภอท่าบ่อ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม นั่นก็คือนะคะ วัดสิริเทพกัญญา วัดตะเคียนทองเทพนิมิตร หรือดอนบ้านแคนนะคะ ส่วนชาวบ้านแถวๆนี้นะคะ ส่วนชาวบ้านที่อำเภอท่าบ่อของเรานี้นะคะ จะเรียกกันติดปากก็คือวัดดอนบ้านแคนนะคะ ซึ่งข้างในเราก็มีหลายอย่างที่อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านเข้าไปชมกัน เราอยากรู้ว่าข้างในจะมีอะไรยังไงบ้าง เชิญชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าวัดวัดสิริเทพกัญญาของเรานะคะ ซึ่งสังเกตง่าย ๆนะคะ วัดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างอำเภอบ้านผือและก็อำเภอท่าบ่อค่ะ ระยะทางหากเราออกจากตัวอำเภอท่าบ่อนะคะ ให้เราขับรถมาตรงมาเรื่อยๆนะคะ จะเป็นระยะทาง 13 กิโลเมตร ให้เราสังเกตป้ายบอกทางนะคะ จะเขียนบอกเราเลยค่ะว่าวัดสิริเทพกัญญานะคะ ให้เราสังเกตด้านขวามือ ถ้าเกิดว่าเรามาจากทางอำเภอบ้านผือ ให้เราสังเกตป้ายบอกทางที่ซ้ายมือจากนั้นเราก็เลี้ยวเข้ามานะคะ ก็จะมาเจอตรงนี้ค่ะ เป็นป้ายบอกทาง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางของเรานะคะก็คือวัดสิริเทพกัญญานะคะ ออกจากถนนตรงนี้ก็จะเป็นหาถนนดินแดงนะคะ เข้าไปจนถึงข้างในวัดเลยนะคะ เนี่ยระยะทางจากป้ายตรงนี้ค่ะ ถึงวัดข้างในก็จะเป็นระยะทางทั้งหมด 1 กิโลเมตรค่ะ ค่ะ แล้วน้องเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมข้างในว่าข้างในของเรามีอะไรน่าสนใจที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมสั่งสมบุญกันกับน้องเปิ้ลนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับเราเข้ามาจากด้านประตูด้านหน้านะคะ เป็นระยะห่าง 1 กิโลเมตร จุดแรกที่เราจะเจอนะคะในวัดสิริเทพกัญญาแห่งนี้ก็คือเป็นลานปฏิบัติธรรมค่ะ สำหรับลานปฏิบัติธรรมนี้นะคะเราสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการปฏิบัติธรรม ก็จะมีพระนะคะ พระสงฆ์เป็นจำนวนมากที่จะมาร่วมงานปริวาสกรรมนะคะ มีปฏิบัติธรรม และก็จะมีทั้งญาติโยมที่มาร่วมปฏิบัติธรรมก็คือมาบวชขาว และก็มีอบรมนักเรียนนักศึกษานะคะ คือเป็นการให้ความรู้ธรรมะกับนักเรียนนักศึกษานะคะ ค่ะสำหรับน้องเปิ้ลนะคะก็ได้จุดธูปจุดเทียนขอพรจากพระเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอยากจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะคือสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือเราเรียกกันว่าลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะเป็นลานที่กว้างแล้วก็มีความร่มรื่นจากธรรมชาติค่ะก็คือ เราจะยังคงรักษาต้นไม้เพื่อเป็นร่มเงานะคะตรงนี้ก็คือเราจะได้บรรยากาศที่เย็นสบายจากร่มไม้นะคะลมโชยมานี่เราจะรู้สึกว่าเย็นสบายได้กลิ่นไอของธรรมชาติเป็นอย่างที่สุดเลยค่ะสำหรับลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะเป็นลานที่กว้างแล้วก็มีขนาดใหญ่มากพอสมควรนะคะคือสามารถรองรับพระภิกษุสงฆ์หรือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะคะที่อยากจะมาร่วมปฏิบัติธรรมหรือว่าเราเนี่ยตรงนี้นะคะหรือใช้สามารถ ปฏิบัติธรรมหรือว่าอบรมจริยธรรมธรรมะอะไรแก่กับนักเรียนนักศึกษาหรือหน่วยงานใดนะคะที่มีความสนใจอยากจะใช้สถานที่ที่นี้นะคะทางเรานะคะก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทุกท่านนะคะเพื่อมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝึกจิตใจให้สงบกันนะคะเพราะว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่เหมาะมากค่ะเพราะว่าจะได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะด้านหลังของน้องเปิ้ลเองนะคะที่เห็นว่ากำลังสร้างตัวนี้ก็จะเป็นโรงน้ำปานะนะคะซึ่งท่านหลวงพ่อนะคะเจ้าอาวาสท่านก็ได้สร้างขึ้นเพื่อรองรับนะคะเราจะใช้สำหรับทำน้ำปานะนะคะเพื่อจะถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมหรือร่วมญาติโยมนะคะที่มาร่วมปฏิบัติธรรมเช่นกันนะคะเราก็จะมีตรงนี้ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไว้จัดทำน้ำปานะนะคะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงการดำเนินการก่อสร้างนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ยังสร้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะหลังคาคือเราก็จะมีหลังคาประตูหน้าต่างแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่มีทุนทรัพย์พอนะคะ จากนั้นอยากจะเชิญชวนนะคะญาติโยมหรือว่า ท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพนะคะร่วมสร้างโรงน้ำปานะกับทางวัดสิริเทพกัญญานะคะงั้นก็ขอเรียนเชิญนะคะมาร่วมบริจาคได้โดยตรงนะคะที่หลวงพ่อนะคะที่วัดสิริเทพกัญญานะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของญาติโยมได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือว่าบางท่าน ช่วงเข้าปฏิบัติธรรมนะคะก็จะมีญาติโยมที่มาถวายน้ำปานะก็จะเป็นที่หลบแดดหลบฝนให้กับญาติโยมอีกด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะจากจุดนี้นะคะลานปฏิบัติธรรมนะคะ เราสำหรับท่านที่นำรถส่วนตัวมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ จากนั้นเราก็จะเป็นการเดินเท้าเข้าสู่ข้างในนะคะ เพื่อเป็นการเคารพต่อสถานที่นะคะ เพราะว่ามีพระภิกษุนะคะ ที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ข้างในนะคะ เราจะมากันเงียบๆนะคะ ไม่ส่งเสียงดังค่ะงั้นตามน้องเปิ้ลมาเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเดินมาจากลานจอดรถด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่สถานที่ที่สงบนะคะ ก็จะเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ ที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ยังคงความสงบนะคะ เพื่อเคารพสถานที่กันเช่นเคยค่ะ งั้นตามน้องเปิ้ลมาเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเข้าสู่ตรงสถานที่ปฏิบัติธรรมคือด้านในนะคะ เรายังคงรักษาความสงบนะคะ เพื่อเป็นการเคารพสถานที่นะคะสำหรับญาติโยมท่านใดนะคะ ที่จะมาทำบุญหรือเข้ามาปฏิบัติธรรมในตรงนี้นะคะ ขอกล่าวว่าอยากจะเรียนเชิญท่านนะคะ ทุกท่านที่มาคือแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ อาจจะเป็นกางเกงขายาวหรือว่าเป็นผ้าถุงที่ยาวนิดนึงนะคะ เพราะเราเข้าสู่สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่พระท่านใช้ในการปฏิบัติธรรมค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสถานที่สงบนะคะ จากจุดนั้นนะคะ ยาวเข้ามาถึงตรงนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะ ท่านก็ไม่อนุญาตให้รถยนต์ผ่านนะคะ เพราะเป็นการรบกวนนะคะ พระท่านที่ปฏิบัติธรรมเข้ามาก็จะบรรยากาศนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ เราก็จะได้เจอต้นตะเคียนทองใหญ่ต้นตรงนี้นะคะ ก็คือให้ร่มเงาให้ความสงบกับเรานะคะ ส่วนตรงนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็น อุโบสถค่ะ เป็นอุโบสถเก่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2420 นะคะ และก็ได้ทำการบูรณะขึ้นใหม่นะคะ ปีพุทธศักราช 2536 นะคะ โดยหลวงพ่อพระครูอรุณปัญญาธรนะคะ ท่านเป็นประธานในการบูรณะซ่อมแซมอุโบสถหลังนี้ขึ้นใหม่ค่ะ จากอุโบสถหลังนี้นะคะที่มีอายุร่วมกว่า100 ปีนะคะ โดยมีพระครูอรุณปัญญาธรร่วมกับพระครูสุวรรณชัยวัฒน์นะคะซึ่งปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาส วัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนแห่งนี้นะคะ ได้บูรณะซ่อมแซมจากซากปรักหักพังเดิมนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจนะคะ ทางกิจกรรมทางสงฆ์นะคะ ก็จะมี สร้างขึ้นใหม่ก็จะเป็นมุงหลังคาแล้วก็จัดทำอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการปฏิบัติธรรมนะคะ และปัจจุบันนี้นะคะ พระครูสุวรรณชัยวัฒน์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคแห่งนี้นะคะ ท่านได้มีโครงการนะคะแผนว่าจะ สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นนะคะ เพื่อรองรับญาติโยมและใช้ในการประกอบกิจกรรมทางสงฆ์นะคะ เพื่อให้ได้มาก ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ในตอนนั้นที่นายช่างท่านได้ประเมินราคาไว้นะคะในการสร้างอุโบสถหลังนี้จนเสร็จสมบูรณ์นะคะ อยู่ที่ 11 ล้าน แต่ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างของเรานะคะ ก็ได้มีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 ล้านนะคะ ซึ่งเดิม ทางวัดของเรานะคะ มีทุนในการที่จะสร้างอุโบสถหลังนี้ แต่ว่าเรามีทุนน้อยนะคะ ท่านพระครูสุวรรณชัยวัฒน์นะคะ เจ้าอาวาสวัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนแห่งนี้ท่านก็ได้สร้างรากฐานอุโบสถหลังนี้ไว้นะคะ สำหรับน้องเปิ้ลเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมทุกท่านนะคะ ที่มีจิตศรัทธาอยากร่วม ทำบุญนะคะ เพื่อเป็นกุศลมหาทานอันยิ่งใหญ่นะคะ กับทางวัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนแห่งนี้นะคะ เชิญชวนท่านนะคะมาร่วมทำบุญได้ที่วัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนนะคะ โดยทำบุญนะคะเราจะให้ท่านมาทำบุญถวายด้วยตัวของท่านเองนะคะ เพื่อจะเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่นะคะยังไงน้องเปิ้ลก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่มีจิตใจอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคน เพื่อสร้างอุโบสถหลังนี้ให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังไงน้องเปิ้ลก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนแห่งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับจากจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้ากุฏิ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะก็คือกุฏิท่านหลวงพ่อพระครูสุวรรณชัยวัฒน์นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สังเกตได้นะคะ ก็จะมีต้นตะเคียนทองใหญ่นะคะ ซึ่งต้นตะเคียนทองใหญ่นะคะ ก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา ให้บรรยากาศที่ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ กับสำหรับญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมทำบุญกับเรานะคะต่อไปลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอกราบนำเรียนเลยนะคะ จะเข้าสู่เทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนแห่งนี้นะคะ แต่สำหรับก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสู่เทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดสิริเทพกัญญาแห่งนี้นะคะ เรามาอ่านกฎหรือว่าข้อปฏิบัติสำหรับเทวสถานแห่งนี้กันเลยนะคะ 1ก็จะมีกรุณาถอดรองเท้า ห้ามใส่เข้าไปโดยเด็ดขาด 2. ห้ามส่งเสียงดัง และกล่าววาจาไม่สุภาพโดยเด็ดขาด 3. โปรดรักษาความสะอาดห้ามทิ้งขยะ หรือทำสกปรกเปื้อนเด็ดขาด 4. ห้ามนำแป้งหรือสิ่งลูบไล้ต่างๆ ไปทาต้นไม้หรือบริเวณใดๆ โดยเด็ดขาด 5. ห้ามมาทำพิธีกรรมขอหวย ให้จุดธูปเทียนบูชาได้ 6. ห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณเทวสถาน 7. ห้ามนำสิ่งเสพติดของมึนเมาเข้ามา 8. ห้ามบุคคลที่เสพสิ่งเสพติดหรือของมึนเมาเข้ามาในเทวสถาน 9. ห้ามเด็ดดอกไม้ใบไม้ภายในและภายนอกบริเวณเทวสถานนะคะ ต่อไป หลังจากที่เราทำความเข้าใจกับกฎข้อปฏิบัติของเทวสถานแห่งนี้ หลังจากนั้นน้องเปิ้ลก็จะนำนะคะ ทุกท่านเข้าสู่เทวสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ของวัดสิริเทพกัญญาของเรานะคะ นี่ข้อหนึ่งเราต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเลยค่ะ ต้นตะเคียนทองคู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทวสถานแห่งนี้ค่ะ บรรยากาศภายในเทวสถานแห่งนี้นะคะ ก็จะให้บรรยากาศที่ร่มรื่นร่มเย็นสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่มาทำบุญและก็มาสักการะเทวสถานแห่งนี้ หรือที่มาสักการะต้นตะเคียนทองคู่แห่งวัดสิริเทพกัญญาแห่งนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาสู่เทวสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เราก็จะได้ทำการจุดธูปเทียนเพื่อบูชาและก็สักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเทวสถานแห่งนี้นะคะ ค่ะสำหรับในการจุดธูปเทียนบูชานะคะสำหรับญาติโยมท่านใดที่ไม่ได้นำธูปเทียนมาจากที่บ้าน ทางวัดสิริเทพกัญญาของเรานะคะ ก็จะมีธูปเทียนเพื่อให้ญาติโยมได้ทำบุญจุด เพื่อขอพรกันนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้นำธูปเทียนมาจากที่บ้าน ก็สามารถหย่อนปัจจัยร่วมทำบุญกับทางวัดสิริเทพกัญญาแห่งนี้ ตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะหลังจากเราหยอดตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการจุดธูปเทียนขอพรนะคะคุณพระศรีรัตนตรัย ค่ะ หลังจากที่น้องเปิ้ลจุดธูปเทียนบูชา พระ ขอพรพระศรีรัตนตรัยเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการจุดธูปเทียนเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเทวสถาน อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ เราก็จะใช้ธูปจุดแต่ละจุดนะคะ ในเทวสถานแห่งนี้ จุดละ 5 ดอก รวมทั้งหมดก็จะมีธูปทั้งหมด 30 ดอกนะคะ ในการจุดธูปขอพรนะคะ เราก็จะทำการจุดธูปแล้วก็ปักไปตรงแต่ละจุดที่ทางวัดท่านได้เตรียมไว้ให้เราปักนะคะ โดยแต่ละที่ก็จะมีกระถางธูปให้เราปักนะคะ ค่ะ หลังจากที่น้องเปิ้ลนะคะ ได้จุดธูปครบทั้ง 30 ดอกแล้ว ต่อไปน้องเปิ้ลก็จะไปอธิษฐานขอพรนะคะ กับเทวสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็จะมีบ้านปู่ย่าและก็ต้นตะเคียนทองคู่แห่งนี้นะคะ หลังจากที่น้องเปิ้ลอธิษฐานขอพรเสร็จแล้วนี่ตรงนี้แต่ละที่ก็จะมีกระถางธูปนะคะ ทุกท่านจะต้องปักธูป ตรงกระถางธูปที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้นะคะ เราจะปักตรงแต่ละจุดนี้นะคะ ก็คือเราจะปักธูปทั้งหมด 5 ดอกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนทองคู่นะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทวสถานแห่งนี้ค่ะ พอดีเลย 30 ดอกค่ะ สำหรับในวันนี้น้องเปิ้ลก็ได้นำพาทุกท่านได้เที่ยวชม วัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนหรือวัดตะเคียนทองเทพนิมิตรและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในเขตวัดของเราแห่งนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายสำหรับสาธุชนท่านใดนะคะ ที่มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย ก็อยากจะนำเรียนท่านนะคะ เชิญร่วมมาทำบุญกับเราที่วัดสิริเทพกัญญาดอนบ้านแคนหรือวัดตะเคียนทองเทพนิมิตแห่งนี้ได้ทุกเวลานะคะสำหรับวันนี้น้องเปิ้ลก็ขอจบการนำพาท่านผู้ชมรู้จักกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ